สวัสดีครับ มาแล้วครับ ปั่นออแดกสองร้อยเขาพระวิหาร ทีมไผ่ใบครับ มากันทั้งหมดเลยครับสองชีวิต <laughs> มีแค่นี้แหละครับ มาปั่นวันสุดท้าย วันที่สามสิบเอ็ดตุลา มั่นใจเต็มที่ครับ รอบเดียวจบ มา มากัน แค่นี้แหละครับ นี่คนหนึ่งครับ ขาแรง ไปอัพ ลูกปืนล้อมาใหม่
สู้สู้สู้
<laughs> เอออัพลูกปืนล้อจากสุรินทร์มาใหม่แหมมันดีเยี่ยมเลยครับ ผมวิ่งตามตลอดหอบแล้ว ปอด
ป๋าเนาอยากเจออยากอยากอยากเจอนวรัตน์จังเลย
บานเลย อยากเจอ อยากเจอทีมชาติจังเลย <laughs> ทีมชาติก็ทีมชาติเถอะแหมณเวลานี้ใครก็ได้ไม่กลัวทั้งนั้นเออ
เออโดยเฉพาะนวรัตน์ขาเหี่ยว
<laughs> เออ เออ เออเอาแค่นี้ครับ